ว้ายไปแล้วว้ายเวอร์เกิน
บอลลูนวันนี้เราจับเบิ้ลมาว่าว
ใช่ เราอยากเห็นเบิร์นว่าวมาก
จับเบิ้ลว่าว
ว่าไปว่าพูด
อ
โอเคงั้นอยากืเห็นมาพูดคอมเมนต์ดู
ม
ครับผม
วิดีโอ โอ้ยวิดีโอว่ะ MV
เออก็คือ
MV
เออ
คลิปเบิ้ล AM เขาแบบล้านวิวไงบอลลูน
เออ
ใช่
แล้วก็มีนตราก็ปล่อย MV แล้ว
จึงเกิน
คือจริง ๆวันนั้นได้ฟังสดได้ฟังสดแล้วก็ได้ยินท่อนฮุก
ด้วยอืม อืม
ก็มันรักไปแล้ว จะให้ทำเช่นไร ไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่
อ่า
วันนี้เราก็เลยมีโอกาสอยากจะมาดู MV ของมีนตรา
อันนี้เคยฟังมาก่อนไหมตอนนี้
เคยฟังเพลงแต่ยังไม่ดู MV เต็ม
เอาล่ะ
เอาล่ะอุ้ยวันนี้ได้รับเกียรติจากเบิ้ล
เออ
ไปเลยไหมตื่นเต้นอ่ะ
ไปเลยไหม
ไปเลยนะป่ะ
อ่า
มีลูกค้าไหมวะคิม เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีอะไรวะ นี่นั่งร้องแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
เออ
มีพูดคุยก่อน
เดี๋ยวก็มี
เป็นร้านตัดผมนะ
คิม สวัสดีค่ะ
อ่าผู้ชายมาตัดผม
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งก่อน
แต่วันที่เขาเล่าในรายการเขาบอกว่าเป็นรักสามเศร้านะ
อืม
หรอสามคนเนี้ยหรอ
ก็เลยอยากก็ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะมันจะจบยังไง
เฮ้ย
อ่า
เออคือยังไม่ได้ดู
ส่งไหนดีคะคุณลูกค้า
หึ
อุ้ยไม่ใช่คนไทยอ่ะ
ไม่ใช่คนไทยเหรอ คือพระเอกไม่ใช่คนไทยเหรอ
ว้ายจีนไหมสำเนียงดูจีน
อืมอืม
แป๊บนึงนะ
เอา
ผิดบีฟหรอ ผิดบีฟ
เอา
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ
อุ้ยสวยมาก
ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา
อืม
อ้าว
ช่วงเวลาแค่เพียง
นึกว่าจะแบบพบรัก
สั้นๆ อีกไม่นานก็ต้อง
เปิดหัวด้วยการทะเลาะเลยเหรอ
เลิกกัน
เออเนี่ยโกรธแล้วเนี่ยสะบัดใส่อีก
กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง
เออยังโกรธอยู่ยังโกรธอยู่
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้
อ่
อุ๊ย
ลอยลอยละลอย
า
สามารถ
มา spark ตรง
ให้ความรัก
ปิ๊งรักกันตรงนี้ได้
นี้
พาฉันไป
ด้วยหรอ
เฮ้ย
ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ
ไอเดียดีนะ
อืม
จริง
ปล่อย
แค่
อ่ะ
ให้ลอยละลอย
ใดเสื้อ
ปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยลงไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวัน
และสีว่าวกับสีเสื้อนางเอกสีเดียวกันนะ
ลิงก์กันนะ
เออ
เออ เขา
ไม่
เขาคิดเขาคิดเหรอหรือบังเอิญวะ
เป็นแบบ เขาคิดแล้วเขาคิดแล้ว
บังเอิญวะ
มันเป็น
ก็มันรักไปแล้ว
เฮ้ยสีเสื้อนางเอกเหมาะกับสีภูเขาด้วยอ่ะ
ใจทำฉัน
อะไร
เฮ้ยตายละ
ไม่มีทาง
ไปละ
ใบก็โพดด้วย
เฮ้ย
กลับไป
อุ้ย
พอละ
เริ่มใหม่
ไม่มีใครห้ามใครเลย
ถึงวันที่ต้องเจ็บฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้
สวยนะ
สวยมาก
แต่ไม่ยอมตัดใจ
มีความเป็นฮอลลีวูด
ก็มันรักไปแล้ว
อ่า
จะให้ทำฉันไร
เอา
อ๋อ
ตามหัวใจ
เขาเป็นครูเหรอ
จีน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 
ก็มาเรียนจีนซะเลย
อีเออร์ซา
แปลว่า
หนึ่งสองสาม
อ้าว
ลูกหลานคนจีน
มีความรู้เที่ยวทองหล่อบ่อยดีร้านได้เลย
นี่พระเอกก็คือคนนี้เอง
อ๋อเหรอ
อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่กำลังดูว่าจะเข้าจะเข้ามีนตรายังไง
หน้าเหมือนเวลา เอาก็เป่าเป่าใดไปเลยไงเป่าใดไงเมื่อกี้เขาปิ๊งกันตอนเป่าใดก็คือ
จะจะดูว่ารักสามเศร้ายังไงเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มินตาเอาใดมาเป่า
เออเพราะมินตาเล่าบอกว่ามันเป็นรักสามเศร้าที่มันมันจิตใจมันลอยไปแล้วมันพลาดไปแล้วก็ต้องปล่อยให้มันลอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อุ้ยใครโทรมาใครโทรมา
โอ้ อย่าบอกนะว่า
ป๊า
อย่าบอกนะว่าเมียพระเอกโทรมา
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับมีนตราหรอ
มินตาน่าจะเป็นแค่ตัวละครเพื่อนเปล่าอ่า
ว้ายแต่แล้ว
เชียร์เท้าทำบ่อย
อย่าเครียดดี
ยังยัง
อ๋อ
ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉัน
แสงสวยมาก
อืม
ไป ตัวฉันเป็นเหมันว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อย
เพลงเหมาะกับเนื้อเสียงน้องมากนะ
ใช่ค่ะ
ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยลงไป
อืม
ฟังง่ายมากเลยอะติดหูอะ
แต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ
อุ้ยเนี่ยก็เมียเขาโทรมาเมื่อกี้ไงเมียผู้ชายโทรมาเขาเลยเฮิร์ตหรือเปล่า
เขายังไม่ได้เล่าว่าทะเลาะหรืออะไรทะเลาะเออน่าจะ
ยังน่าจะหน่อยน่าจะเป็น feel หน่อย
น่าอันนี้คือให้เห็นแล้วว่าเสียใจแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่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 อ๋อเห็นไปเห็นไปเห็นไปเห็นตายละ
ไว้ อุ้ย แล้วมานั่งกินอย่างงี้ทำไมอะ
ทันสมัยสุดๆชาบูหม่าล่าสายพาน
อุ้ยผู้ชายเหมือนมี feel อยากง้อนะ
ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นดังความฝัน รอคอยวันแตกสลายมา
เออเล่าง่ายดีอะ
โนแปลว่าเนี่ยอุ้ยว่าวล่วงละไงอะแตกสลายเลยนี่ไงมีนตาสวยมาก
ตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝัน รอคอยวันแตกสลายมาสายลมหมดสุดท้ายก็ตกลงมาตา
อุ้ยเป็นยังไงล่ะน่ะ
ใดๆคือ
เออเป็นเพลงช้าที่ฟังง่าย
ฟังง่าย
แล้วท่อนจำคือลอยละลอยละลอยคือท่อนจำ
ใช่
ฉันกลับไปเริ่มใหม่ถึงวัน
เขาจะมีอินเทอร์อีกไหม
ฉันต้องทนให้ได้
หรือไม่มีแล้ว
คุณรัฐวิทย์
จริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ
โอ้ produce คนเดียวหมดเลย
ก็มันรักไปแล้ว จะให้ทำฉันไร ปล่อยไปตามหัวใจทั้งทั้งที่รู้
สบายสบายฟังง่ายมากเลยอะ
อยู่กับรักที่เป็นดังความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมดฉันก็ตกลงมาตาย
อ่า
อืม
อ่า
เบิร์นว่าไงบ้างเบิร์นว่าไง
จริง ๆ ก็เหมือนอย่างที่เขาพูด
อืม
ตอนที่อยู่ในรายการเบิ้ล AM ก็คือเขาบอกว่าจริง ๆ เราคิดว่า อ๋อ เพลงว่าวน่าจะเป็นเรื่องราวของการที่แบบปล่อยความรู้สึกคือเราคิดถูกอยู่แล้ว
อ่าฮะ
คือเรื่องเรื่องความรู้สึกคือเบิ้ลคิดถูกว่ามันคือการปล่อยความรู้สึกไปตามสายลมสักวันหนึ่งมันก็ต้องแบบเอ่อตกลงมาเองแหละแต่วันแต่ช่วงที่มันติดลมก็ต้องปล่อยไปตาม
อ่า เออถ้าลมมันไม่อืม
แต่เราไม่รู้ว่า
อืม
มินตามาบอกในรายการว่า รู้ไหมว่าที่จริงแล้วมันคือรักสามเศร้าเฮ้ยก็เลยแบบเฮ้ย
มันก็เลยช็อกเนาะมันเลยช็อกเนาะ
เออชอบที่อยากอยากรู้ อ๋อสุดท้ายมันมันไม่ใช่แค่รักสามเศร้าเว้ยมันคือรักของของสองคนที่มีหนึ่งคนน่ะเข้าไปพัวพันแล้ว
ใช่
คนที่เจ็บปวดคือคนที่มาทีหลัง
ใช่
ซึ้งมาก
นึกออกปะ
มันเหมือนแบบว่า
เออ
คือคือถ้ามันเป็นเพลงรักแบบไม่หักมุมเลยนะมันก็คือแบบมัน
เออเออเออ
อืม
คงเป็นรักที่สวยงามติดลมบนแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออถ้าเรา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 ฟังเราไม่ได้ดู
เออ
MV ด้วย เราจะไม่รู้สิ่งที่มินตากำลังจะเสนอ
ใช
จริ
่
เราเพราะว่าเราคิดแค่ว่ามันก็
ง รักของคน
ความรักเออของคนทั่วไปคือเวลาที่มันรักมันก็รักไปแล้วแหละสักวันหนึ่งถ้ามันจะจากกันเลิกกันเดี๋ยวบ้อมันก็ตกลงมาจากสายลมเองแต่
ใช่แค่นั้น
อืม
ที่เห็นใน MV คือเขาเล่าว่าที่มันเกิดขึ้นจากการเหมือนคุณไปเที่ยวคืนหนึ่ง one night อะสมมติเนาะ
อุ้ย
คุณ one night กับคนหนึ่ง
เมื่อคืนเลย
มันติดลมไปแล้วอะ
one night กับคนหนึ่งแต่คุณเสือกไปรู้สึก และคิดว่า
อืม
แต่ตอนนั้นคือคุณอาจจะเห็นว่า แต่เขามีเมียแล้วนะ ก็ไม่รู้ก็อารมณ์ตอนนั้นกู
ไม่ก็ไม่สน
กูกูกูต้องอย่างน้อยเอ้าอย่างน้อยให้ได้กันก่อนคืนเนี้ยแล้วแล้วค่อยมาแล้วค่อยมาตัดสินใจว่าจะผิดจะเครียดจะเราอาจจะคิดว่าตอนที่เราเมาเรารับ
สนไหมวะ เออให้มัน
อืม
ได้ใช่ไหม
เพราะอารมณ์มันพาไปไง
พาไปแต่สุดท้าย
เป็นอารมณ์ที่หลายคนอาจจะเจอนะ
ใช่ผมว่าอาจจะเจอในชีวิตจริงแต่สุดท้ายพอสางเมาแอพอวันหนึ่งที่มันเห็นเขาอยู่กับคนที่เขารักมาตลอด
จริง
แล้วเราเป็นคนที่เพิ่งมาใหม่
อืม
ๆ แล้วเราไม่ใช่ผู้ถูกเลือก
อืม เราจะไปสู้ได้ยังไงล่ะ
อืม
เออ
เคยไหมคะติด
ไม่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 เคยไม่เคยที่พี่เจไม่เคย อยู่บ้านเลี้ยงหลาน
อ๋อ
อยู่บ้านเลี้ยงหลาน
อืมคนดีสุด
บ้านเลี้ยงหลานที่จริงแต่ใดๆคือ เต็มสิบ
จริงมินตาสวยมากมินตา
ความสวยมินตาให้เต็มสิบ
ๆเออ
สวยมาก
เต็มสิบ
สวยมาก
ชุดดีแสงดีมาก location ดีเนาะ
แสงดีบรรยากาศ location คือมันทำให้ผมนึกถึงเพลงของโจอี้อ่ะผมว่าน่าจะเป็นทีมงานที่แบบแกรมมี่เขา
อืม
ดวงเดือนอะไรอย่าง
จะมีการ create
อืม
งี้ป้าอะไรแบบนั้นป้าเออ
เออ กับไอเพลงณหน้าทองอ่ะเขาจะมีการเฉดสีต้นไม้ให้มันดูมีความเป็น
อ่า
mood and tone แบบ
เออเขาเขายอมแสงสวย
Korea Korea มุมกล้องแบบฮอลลีวูดฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม คิดว่าติดหูติดตลาดแน่นอนเพลงเนี้ยอืม
คือ
สองล้านสามจะสามล้านแล้วนะ
ไว
อืม
เพิ่งปล่อยไปอะเออ
มากนะไวมากนะอยาก
น่าจะเป็นหนึ่งเพลงที่จะสามารถคนจะเล่นในปัจจุบันในร้านเหล้าเยอะมาก
อืม
ใช่อยากอยากให้นักร้องร้านเหล้าไปแกะนะคะนักร้องกลางคืนไปแกะนะคะอยากขอเพลงนี้ในร้านเหล้าอยากอยากรู้สึกว่าร้องไห้ในร้านเหล้า
เออ เออ เอออยากให้
อืม
ว้าย
พิเศษคนที่ one night ทุกคนด้วยแล้ว
ว้ายมันจะละลอยละลอย
วันการที่เป็น one night คุณก็ต้องยอมยอมรับได้ในวันเดียว คุณอย่าเสียใจตลอดชีวิตเด็ดขาด ถ้าเขามีคู่ครองแล้วแต่ถ้าเขาไม่มีคู่ครองค่อยว่ากันก็ค่อยสืบสาน
อืม
เหมือนแบบว่าเวลาพี่เบนไปรักบาร์โฮส
กันไป อืมแล้วไปไปแล้วไป
ไปเที่ยวบาร์โฮสก็แค่วันเดียว
เขาเขาแค่ทำงานหาเงินเลี้ยงเมีย แต่คนเนี้ยไปคอเคลียร์เขาอยากได้เขาเป็นผัว
ใช่ ใช่ไหมล่ะเห็นไหม
เออมันไม่ใช่เรื่องไง
แปลกๆละ
แล้วก็ว่าวมันก็ตกลงมาแล้วก็จะเจ็บ
ว่ามันตกลงมาตายสุดท้ายก็กลับมาว่าวตัวเองในห้อง
มันติดลมมันไปเวอร์เออ
ว้าย
ว้าย
หมายถึงว่าเพื่อนเพื่อน
บอบอบอ
roommate เป็นคนอีสาน
โอเค
เออ <laughs> ฉันช่วยแก้แล้วเนี่ยมี roommate เป็นเพื่อนเป็นคนอีสาน
เออเออโอเคโอเค
ครับผม
อ้าวอุ้ยวันนี้ happy
แฮปปี้
happy
ขอให้มินตายยอดวิวพุ่งขึ้นไปอีกเนาะพุ่งไปอีกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็ขอให้ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนะครับดีดีใจที่ได้เจอเขาก่อนที่เขาจะปล่อยเพลงด้วย
อ่า
ตอนที่เล่ากับตอนที่คือตอนที่เล่าอ่ะมันเหมือนเล่าให้ฟังแค่ท่อนฮุกเนาะแต่พอได้เห็นโอ้โหมันยิ่งใหญ่มาก
อืม อืม
สิ่งที่มินตากำลังจะนำเสนอเราดีมากครับ
อืมอ่ะให้เบิ้ลฝากรายการเบิ้ล AM ด้วยดีกว่า
เออ
ครับผมก็ฝากรายการนะครับเบิ้ล AM ครับก็สามารถมาพูดคุยมาเอ่อมา talk มาทักทายมากดติดตามมาอะไรได้หมดนะจริงๆแล้ว รายการนี้ผมไม่ได้โฟกัสแค่ว่าจะต้องเป็นดาราศิลปินตลอดนะ
อืม
จริงๆอาจจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะมีมุมมองเปิดโลกมีเรื่องราวในการมาคุยมาสร้าง
อ่า มีเรื่องราวอ่ะ
story ด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับศิลปินดาราที่มาอยากฝากผลงานอยากอะไรก็มาคุยกันได้ เพราะว่าไม่อยากทำให้เป็นรายการที่ดราม่าหรือซีเรียสอยากให้เป็นห้องคุยกันของเพื่อนๆ
ยา อ่ามาพูดคุยกันสบาย
ประมาณนี้ครับ ก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ของ WeDo แล้วก็ Youtube WeDo นะครับ รวมถึงติดตามข่าวสารอาอยากได้ใครมาอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์คอมเมนต์มาได้แล้วก็
ๆคอมเมนต์มา ไดเรกมาหาเบิร์นได้ไหม
ได้เลยมาหาได้ครับ คุยคุยเหงาอะไรเนี่ยมาจะเล่นมา
อืม
หมายถึงว่าดาราเพื่อนดาราศิลปินไง ก็แบบว่าเอออยากจะมาแบบพี่
ได้ครับก็ทักมาได้ อยากจะมามามา
พี่เบิ้ลค่ะหนูขอมาหน่อยไง
ได้ครับยินดีครับ
เออเห็นไหมล่ะ
ครับผม
อ่ะ
อ่ะวันนี้ไปไหม
ไปละ
ไปละ
วันหน้าเราจะมาทำอะไร react อะไรก็เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวจะมานั่งอีกสนุก
เออเออเลิศ
ได
ดีเนาะ
เลิศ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 ดีดีดีเอาเบิ้ลมาจับมา react
เออ้สนุกดีเราเราเราหาอะไรมาทำอย่างเงี้ยอีก
ได้
เอออยากอยากดูเพลงเพลงอื่นๆอาจจะฮอลลีวูดก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นไทยก็ได้
ได้ ได้
อืมเกาหลีเนาะ
โคลง Korea เขมงเขมร
เกาหลงเกาหลีได้ไหมฟังไหมเพลงเกาหลีอะ
สปปลาวด้วยฟังหมด
เจอ
เออ
เจอ เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาแท็กยอน นะบอลลูนเขาแท็กยอนนะจ๊ะ
BNK 4 Eve อะไรเออรอ
นี่แท็กยอนไหม
เออ ให้ยอนเมืองไทย
ว่าตายตาย
2PM
โอ้ยเลิศนะ เก่าเหมือนกัน
ไปละค่ะ
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ